กลับไปกลุ่มแมทธิวที่ L W C Super Champ นะครับ คู่ต่อไปครับ เป็นการชิงที่ สาม ในศึกมวยรอบเงินชัยโย สินเชื่อจำนำทะเบียน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ Ladies and gentlemen, our next fight is for third place of the เงินชัยโย tournament. So let's meet our first fighter here, fighting out of the blue corner. He is twenty-five years of age, stands one hundred seventy centimeters tall, with a professional fight record of forty fights, thirty wins, fighting out of Behzad Warrior Academy, representing Iran. This is Mustafa Ahmad. และสำหรับคู่ชกจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบหก ปี จากอุบลราชธานีประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรชกมาแล้วถึง ห้าสิบสอง ไฟต์ชนะ สามสิบเก้า และเสมอหนึ่งถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับสมหวังสามชัยวิเศษสุข from Thailand.
นักชกวัย ยี่สิบหก ปีครับจากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรครับส่วนสูงของเขาครับ ผลงานล่าสุดชนะเซียวหลงครับจากประเทศจีนนะครับ ส่วนมุมน้ำเงินนะครับ มอสตาฟาอามันครับจากอิหร่านครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับส่วนสูงของเขาครับอายุ ยี่สิบห้า ปี ผลงานล่าสุดนี่แพ้สิทธิ์ลักษณ์ศักดิ์อินเตอร์ครับ ก็เลยทำให้วันนี้ได้มาชิงอันดับสาม
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนโดยบริษัทในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับสินเชื่อเงินด่วนมากอนุมัติไวในหนึ่งชั่วโมงไม่ต้องมีคนค้ำไม่เช็คเครดิตบูโรสมัครวันนี้ไม่ต้องผ่อนสองเดือนแรกนะครับสนใจติดต่อสาขาเงินชโยทั่วประเทศหรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 สาม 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 นะครับ และนอกจากนี้นะครับเงินชโยยังเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับมอบรางวัลหัวใจชัยโยเป็นทองคำหนักหนึ่งสลึงให้กับผู้แพ้ด้วยครับ นี่ครับที่กำลังบริกรรมคาถานี่ก็คือสมหวังสามชัยวิเศษสุขนะครับ แม่ฟังจากค่ายนี่ก็ ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่ามาจากอุบลราชธานีครับ คู่นี้นี่ที่สามนะครับ จะได้เงินรางวัล สองหมื่น บาทนะครับที่สี่จะได้ หนึ่งหมื่น บาท ขวามือนี่มิสเตอร์เบซาร์นะครับเจ้าของยิมครับเบซาร์วอริเออร์ ขึ้นมาถอดมงคลนะครับ ส่วนซ้ายมือนี่ก็ทีมงานของสามชัยวิเศษสุขครับ
ครับ ติดตามครับ นี่คือมวยรอบเงินชัยโยครับคู่ชิงอันดับสามครับ นี่ครับใบชาร์ตนี่ค่ายมวยแบชาร์ตบอริเออร์นี่ส่วนมากก็จะมีนักชกจากอิหร่านนะครับจะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ฝีมือดีหลายคนครับ
เอาละครับมาดูกันเลยครับคู่ที่สองวันนี้ครับสมหวังกับมอสตาฟาครับ โอ้หวดก่อนเลยครับ มอสตาฟา ไปมานี่ใส่ก่อนเลย โอ้โหฟันศอกครับศอกบลูทูธครับยังไม่โดนครับมอสตาฟา
โอ้แกทิ้งทั้งตัวเลยครับ แต่ดีที่ไม่โดนครับ อ่ะติดตามครับ สมหวังจะสมหวังหรือผิดหวังครับวันนี้ครับเดี๋ยวลุ้นกัน แหมวันนี้ดูมอสตาฟาดูจะตัวใหญ่กว่านะ แต่ว่า ต้องดูที่เรื่องของอาวุธด้วยแหละครับ
คนละทีคนละคำครับสมหวังก็ไม่ยอมครับ ประเภทเปิดตัวแล้วเครื่องร้อนช้าครับนักมวยไทย แหมขยับจะออกยังไม่ออกครับเจอหมัดของมอสตาฟาครับโอ้โหไต่สูงซะด้วย
โอ้สมหวังมีศอกครับไล่แขนครับ ไล่แขนแต่ว่าแหมทำอะไรไม่ได้ครับ ขยับเดินเข้าหาครับ ก็ยังคงเป็นเกมที่ หาช่องวะหาช่องเข้าทำอยู่ครับ
โอ้โหหวังสูงครับไม่ใช่สมหวังธรรมดานะครับเอามีศอกซ้ายด้วยครับ เริ่มไล่แขนครับต้องระวังศอกของสมหวังด้วยนะครับมอสตาฟา ฟันแต่ละทีนี่เสียวไส้จริงๆครับ
ขยับเดินครับสมหวังหมัดของ มุสตาฟาครับแหมแต่ว่ายังไม่แม่นเท่าไหร่ครับ มอสตาฟาอามันจากอิหร่านนะครับ
อ่ะมันไม่มันเดี๋ยวรู้ครับโอ้โหจิ้มลำตัวครับ สมหวังครับจะเอาคืนครับแข้งซ้ายไม่โดน โอ้โหมีศอกกันครับมาแล้วครับ อาวุธลับอาวุธเด็ดครับ
อืมหมัดตัดลำตัวครับ แหมอาวุธแรงนะครับอ้าวศอกของสมหวังครับ ขวางครับ แล้วก็แม่เหน็บเข่าได้ทีหนึ่งครับ ยังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะฮะ
โอ้โหแทงหนักๆแทงเจ็บๆครับมอสฟา อ่ะมาดูครับวงในใครจะเจ๋งกว่ากัน พยายามไล่แขนพยายามตีเลยครับมอสฟา อาจจะแต่งตัวช้าไปนิดนะครับสมหวัง
อืมมีศอกครับโอ้โหแกหาจังหวะฟันได้ดีเลยนะครับ แต่ว่าสมหวังยังเหนียวอยู่ครับยังไม่แตกครับ แม่ทุกวันนี้นี่นักมวยต่างชาติใช้ศอกได้ดีมากครับ อ่ะพยายามหาจังหวะฟันคืนเหมือนกันครับสมหวังครับ
โอ้โห โอ้ถูไปไถมานี่เดี๋ยวมันต้องมีสักคนที่แตกแล้วครับ สองนี่โอ้โหรำกันให้ว่อนเลย ช่วงท้ายปลายยกครับเดินเข้ามาฟันอีกแล้วครับสมหวังครับจะเอาให้แตกให้ได้ครับเอาหลุดครับผ่านยกแรกครับ กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ คู่นี้ชิงที่สามครับศึกมวยรอบเงินชัยโยครับหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ สมหวังกับมอสซาฟาครับโอ้โหในช่วงท้ายเกมนี้งัดศอกมาฟันกันเป็นว่าเล่นเลยครับดูภาพช้าครับลูกนี้ฟันไม่โดนครับ โอ้โหโดนแข้งขวาฟรีๆลูกนี้งัดคืนครับ แต่ว่าโดนแล้วยังเฉยๆนะครับมอสซาฟา โอ้โหมีทั้งก้าวฟันมีทั้งยืนฟันครับ
อ่ะยกที่สองครับ ก็คงต้องเร่งเกมให้มากขึ้นแหละครับยกนี้ฮะ แหมยังยกแรกยังดูว่ายังช้าอยู่ยังใจเย็นอยู่แล้วครับในการออกอาวุธ ช้าไม่ได้แล้วครับยกนี้ อ่ะพยายามจะต่อยครับเอาแล้วครับศอกโอ้ย
โอ้ย โดนจังๆครับน้ำกระจายนะครับมอสซาฟา แม่รบรันพันตูวงในกันตั้งแต่ต้นยกเลยครับคู่นี้ เครื่องเริ่มติดแล้วครับเปิดเกียร์ห้าเข้ามานะครับแข้งซ้ายไปโอ้โห มอสซาฟาก็ใช่ว่าจะรับเฉยๆครับมีคืนมาตลอดหวดไปครับแข้งขวาโอ้เดินทื่อๆเข้าไปครับอ้าวเสียหลักครับล้มลงไป
อืม อ่ะไม่โดนอะไรครับอ่ะลุยต่อครับโอ้โหเร่งเลยครับยกนี้ เร่งเกมเร็วเลยอ่าเจอเหลี่ยมบ้างครับล้มลงไปครับ สมหวังแหมลูกกระชากลูกนี้ของมอสตาฟาทำได้สวยครับอ่ะมีศอกงัดอีกทีหนึ่ง จังหวะนี้ครับสมหวังเด้งตีครับ อ่ะจังหวะ สกรูมาครับตีได้ไหมตีไม่ได้ครับ
หน้ายังเหนียวด้วยกันทั้งคู่นะครับ โดนศอกของแต่ละคนไปครับเอาแข้งซ้ายไปครับสมหวังฟันอีกแล้วครับศอกซ้ายแตกหรือยังครับยังไม่มาครับ แหมสีแดงๆน้ำกระเจี๊ยบบนใบหน้ายังไม่มีงั้นต้องตั้งหน้าตั้งตาฟันต่อไปครับแต่ว่าตอนนี้เป็นวงในครับกรรมการแยกออกมา
ขยับเดินต่อครับ พยายามต่อยหมัด แม่สมหวังดูดูเน้นขึ้นครับกระทุ้งเข่าแม่แต่ได้ได้ทีเดียวครับ เจอดันเข้าเชือกแบบนี้นี่ออกอาวุธไม่ถนัดครับ ขยับเดินต่อครับตีเข่าแม่ต้องต้องทำให้ต่อเนื่องทำให้ชัดนะครับ ตีอีกทีนึงครับ แต่เจอกอดเอาไว้แบบนี้ก็นี่ฮะอยู่เหลี่ยมในครับออกอาวุธไม่ถนัด
โอ้ใช้แรงเยอะจริงๆครับมอสฟา เดินเข้าไปโอ้มาซ้ายนำครับโอ้แบบนี้ครับแทงเข่าสวยครับลากมาตี โอ้โหแต่มอสฟานี่พยายามดันสมหวังไปติดเชือกนะครับ ทำให้สมหวังนี่ออกอาวุธค่อนข้างจะลำบาก ฝันศอกไม่โดนครับวงในมาเอาตีครับเด้งตี ยืนกันครับยืนกันตัวแข็งยังตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา โอ้โห เต็มปากเต็มคำครับแข้งซ้าย เริ่มจะนิ่มเริ่มจะหยุดแล้วครับมอสตาฟาครับเจอวงในเข้าไป
ดูว่าวงในนี่มอสตาฟาไม่เอาเลยนะครับ ไม่ใช่ของถนัดครับอ่าศอกอีกทีนึงครับ โอ้ตอนนี้นี่โหมตีครับขยมแล้วครับ ตอนนี้นี่ขยมครับทางด้านสมหวัง อ่ากอดเอาไว้ครับมอสตาฟารอกรรมการแยก วงในไม่เอาครับขอสู้วงนอกดีกว่า
พยายามจิ้มลำตัวครับแต่ว่าสมหวังตอนนี้ครับโอ้โหเดินประชิดติดในครับลากมาตี ตีซ้ายตีขวาตีหน้าตีหลังขอให้ตีไว้ก่อนครับ ไม่ต้องแต่งตัวกันนานครับมวยสามยกฟันศอกไปครับศอกซ้ายกอดมาโอ้โหเหวี่ยงครับแรงยังเยอะครับมอสฟา
อืม อ่าช่วงปลายยกที่สองครับ โอ้ยกนี้เดินได้ดีเลยนะครับเอ้าแหม
โอ้โห
คมลงไปล็อกเข่าครับ มอสตาฟากระชากเหลี่ยมครับอ่า หักล้มลงไป แม่แต่ว่าต้องต้องออกอาวุธด้วยนะครับมอสตาฟา หมดยกที่สองครับ
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับกับคู่ชิงที่สามศึกมวยรอบเงินชัยโยครับ โอ้เหนื่อยทั้งคู่ครับยกสองครับนี่ก็แรงเยอะจริงๆครับ มอสตาฟาอามันครับไปดูภาพช้า ดูวงในครับโอ้โห ตีแข็งแรงครับในช่วงต้นยก แต่พอมาปลายๆนี่เริ่มจะเหี่ยวครับ เป็นทีของสมหวังครับโอ้โห ทั้งต้นทั้งดอกครับ เอาคืนอย่างเต็มที่ครับ สืบเข้าไป โอ้โหสีข้างนี่กระเทือนเลยครับ
อืม แหมวงในนี่ เรียกว่า คนเดียวเลยครับเป็นของสมหวังครับ แต่วงนอกนี่ทางด้านมอสตาฟาก็แหมมีมีโต้มาบ้างครับแต่ว่า ยังดูว่าออกน้อยไปหน่อยครับ อ่ะยกสุดท้ายแล้วครับยกที่สามครับ นี่ฮะทีมงานก็ กระตุ้นเลยครับพยายามบอกให้ต่อยเยอะๆหน่อยนะครับ ว่าอาวุธหมัดนี่เป็นอาวุธที่ยังพอจะหวังผลได้ครับสำหรับมอสตาฟา
อย่าลืมนะครับที่สามกับที่สี่มีความหมายนะครับ มีเงินรางวัลครับที่สามรับไป สองหมื่น บาทครับที่สี่รับไป หนึ่งหมื่น บาทโอ้โหปลำฟัดเลยครับมาดูครับวงในครับใครจะขลังกว่ากันครับ
ขยับเดินต่อครับซ้ายอีกทีหนึ่ง อืมจะหักเขาก็ล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับ อ่ายังคงเดินต่อครับสมหวัง แหมมาไกลครับมาจากอุบลครับก็ต้องเต็มที่หน่อยแล้วครับ อืมตัดลำตัวครับ เตะอีกทีหนึ่งอ้าว
เอาเอายังไงครับโอ้โห น่าจะจุกสะสมเลยครับ
โอ
จากโดนลำตัวค้รับ
แม่แขนหรือเปล่าครับพี่บอมครับน่าจะเป็นแขน
โอ้ขาครับหรือว่าขาเป็นตะคริวโอ้โหตะคริวขึ้นครับ
หรือโอตะคริวครับ โอ้โห
Mustafa Aman.